สวัสดีค่ะ หมอเจไพ่ยิปซีนะคะ คลิปนี้ก็จะมาเปิดไพ่เล่าเรื่องดวงความรักนะคะ ของชาวธาตุดินพฤษภกันย์มังกร เป็นการเปิดไพ่พลังงานโดยรวมนะคะ ใครเข้ามาแล้วก็รับชมรับพลังงานดีๆกลับไปนะคะ แล้วก็อันนี้เป็นพลังงานโดยรวมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ โอเค วันนี้ไพ่เล่าเรื่องของชาวธาตุดิน จะเป็นยังไงบ้างนะคะ สับไพ่ก่อน โอเค โอ้ ตอนนี้นะคะ ตัวของคุณเองเนี่ย เริ่มมีความมั่นคงและเห็นคุณค่าในตัวเองมากขึ้นนะคะ อืม ในเรื่องของความรัก เพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยเคยผ่านความเจ็บปวดคิดมากเสียใจนอนไม่หลับมาช่วงระยะเวลาหนึ่งเลยนะคะ ถึงขั้นแบบว่าไม่สบายด้วยนะคะ อืม เนี่ยค่ะ เพิ่งจะจบความสัมพันธ์มาด้วยความแบบเจ็บปวดเสียใจบางคนนี่ถูกหักหลังนะคะ โอ้จบแบบหรือไม่ก็แบบจบแบบเจ็บอะค่ะ อืม แล้วตอนนี้ก็กลับมาให้ความสำคัญกับคุณค่าของตัวเอง สุขภาพ การเงิน การงานของตัวเองนะคะ เนี่ยค่ะ แล้วคุณกำลังจะกลายเป็นคนในเวอร์ชั่นใหม่นะคะ ที่มีความสมบูรณ์พร้อมทุกอย่างนะคะ ด้วยตัวเองนะคะ แล้วก็มองหาอนาคตโอกาสต่างๆในเรื่องของการงานนะคะ ส่วนในเรื่องของความรักเนี่ยที่เจ็บปวดมาเนี่ย คุณอาจจะผ่านพบเจอคนที่ค่อนข้างจะดูเจ้าชู้นะคะ มีลุคชอบบริหารเสน่ห์นะคะ เนี่ยทำให้คุณแบบคิดมาก วิตกกังวลนะคะ เจ็บปวด แต่ก็ผ่านมาได้แล้ว ถือว่าโชคดีของคุณแล้วอะค่ะ อืม เพราะคุณไม่อยากตกเป็นรักที่ต้องเลือกนะคะ หรือว่าแบบ เออ เป็นตัวเลือกของใครอะไรอย่างเงี้ย เพราะคุณค่อนข้างที่จะเป็นคนที่ให้ความมั่นคงกับเรื่องของความรักเป็นอย่างมาก อืม อ่า พอคุณดีขึ้นแล้วนะคะ คนที่ทำให้คุณเจ็บปวดอะค่ะ เขาจะกลับเข้ามา อันนี้เป็นรักต่างวัยก็ได้นะคะ ไม่เกินหกปี อืม เขาจะกลับเข้ามาขอโอกาสคุณอีกครั้งหนึ่งนะคะ นั่นไง เห็นไหมคะ พอเราเริ่มดีพร้อมสมบูรณ์แบบทุกอย่างแล้ว เขาเห็นเขาในโลกโซเชียลหรือว่าอะไรต่างๆเนี้ย เขารู้สึกว่าเราดูดีขึ้น สวยขึ้นหล่อขึ้นนะคะ ก็เริ่มอยากกลับเข้ามาขอโอกาสขอคืนดี อืม แล้วก็มีคำพูดนะคะ หรือว่าบางสิ่งบางอย่างเนี่ย จะโน้มน้าวให้คุณแบบว่ากลับไปได้เลยว่า เออ ตอนนั้นเนี่ยเขาคิดยังไง รู้สึกยังไงอะไรอย่างเงี้ย มันทำให้แบบ เออ จบไปอะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวดูลักษณะการเข้ามาของเขานะคะ เนี่ยค่ะ คนคนนี้เนี่ยออกแนวจะเป็นเจ้ากรรมนายเวรของคุณจริงๆนะคะ เพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ย นอกจากคุณจะรักเขาหลงเขามากๆแล้วเนี่ย เขายังทำให้คุณแบบว่า ทุกข์ใจร้อนใจเป็นอย่างมากนะคะ อืม อ่า มองแล้วคุณน่าจะไม่กลับไปแล้วนะคะ ดูไพ่เดทขึ้นมาเนี่ย ตัวคุณน่าจะตัดจบไปแล้ว อืม มองว่าถ้ากลับไปเนี่ย ก็ต้องกลับไปเหนื่อยอีก กลับไปลุย กลับไปเอ่อ ทำเป็นฝ่ายไล่ตามเขามากกว่าอะไรเงี้ย อืม แต่เขาก็จะแสดงให้คุณเห็นนะคะ ว่าแบบเออเขาอะ เหมือนกับรอนะ อืม เหมือนกับรอคุณแล้วก็ไม่อยากให้คุณแบบเออไปมีตัวเลือกอื่นอะไรอย่างเงี้ย อืม เนี่ย เขาเคยออกไปแล้วก็ ก็ยังส่องคุณที่ผ่านมาก็ยังส่องคุณอยู่นะคะ อืม การกลับมาครั้งนี้คุณจะนิ่งเฉยแล้วก็ค่อนข้างที่จะทบทวนอย่างหนักเลยนะคะ เป็นไปได้มากเลยว่าคุณจะไม่ลืมหรือว่า ไม่ให้อภัยไม่กลับไปแล้วนะคะ อืม เพราะว่าความรักที่ผ่านมาในครั้งนี้ทำให้คุณเนี่ยเข้าใจ อะไรหลายๆอย่างมากขึ้นนี่ค่ะ เป็นบทเรียนให้กับคุณได้มากขึ้นเลย นะคะ เพราะว่าถ้ากลับไปเนี่ย สิ่งที่คุณกำลังจะสร้างคุณค่ากับตัวเองอ่ะ มันจะกลับไปเป็นเหมือนเดิมหรือเปล่า เราจะดูแบบกลายเป็นคนที่ไม่มีคุณค่าหรือเปล่าในความสัมพันธ์นี้ นะคะ เอาเวลาไปสร้างเนื้อสร้างตัวเพื่อครอบครัวเพื่อแบบความสุขบั้นปลายในชีวิตหรือว่าเอ่อ อยู่กับ น้องหมาน้องแมวของเราไปนะคะ อืม เพราะคุณไม่อยากกลับไปแบบคิดมากเหมือนเดิมอีกแล้วอะไรเงี้ย ถึงแม้ว่าโอเคตอนนี้มันอาจจะยังเอาเขาออกจากหัว ไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์อะไรเงี้ย ยังคงแบบมีความคิดมากอยู่อะไรเงี้ย อืม เนี่ยค่ะ คุณ คุณจะไม่ ไม่กลับไปหรือว่าไม่ได้ให้โอกาสเขา นะคะ นอกจากว่าเขาเนี่ยจะมีความแบบว่า พยายามมุ่งมั่นตั้งใจมากนะคะ อืม คุณรู้สึกว่าเออตอนนี้เป็นอิสระดีแล้วอะอืม แล้วก็ยังไม่ได้แบบเปิดตัวเลือกหรือว่าช้อยอะไรอย่างเงี้ยให้ใครเข้ามานะคะ อืม เนี่ยคุณไม่กลับไปคุยแล้ว อืม มันเป็น มันเป็นความรักที่เจ็บปวดเสียใจอย่างมากเลย ทีนี้มาดูว่า ถ้าคุณไม่ไม่เอาแล้วกับความสัมพันธ์นี้เนี่ย จะมีใครเข้ามาหรือว่าความรักครั้งใหม่เข้ามาไหมอืม อืม ช่วงนี้จะเป็นพลังงานคนเก่าๆเยอะมากนะคะ ที่จะกลับเข้ามาขอโอกาส ยังเป็นคนเก่าๆอยู่ อืม คนใหม่นี่จะยังยังไม่ใช่เวลาช่วงนี้นะคะ ให้คุณได้แบบว่าเอ่อสร้างคุณค่าให้ตัวเอง แล้วรู้สึกว่าตัวเองดีพอสำหรับคนที่เข้ามาเนี่ยต้องแบบศีลเสมอกัน หรือว่ามีความคิด ที่จะแบบสร้างหรือสามารถพัฒนาความสัมพันธ์ไปได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ อืม เพราะคุณไม่อยากแบบมีความรักแบบที่เราเคยตั้งใจไว้อะแล้วมันก็แบบพังหรืออะไรเงี้ย อืม ให้คุณแบบผิดหวังเสียใจแล้วก็เดินออกมาอะไรเงี้ย อืม คุณพยายามอดทนกับความสัมพันธ์เก่ามากๆเลยนะคะ ที่จะไม่กลับไป อืม ตอนนี้เป็นช่วงเวลาที่เก็บเนื้อเก็บตัวแล้วก็เก็บเงินนะคะ อืม ไม่อยากจะไป อืม สู้รบปรบมือกับใครแล้ว ตอนนี้เน้นเรื่องของการ สร้างเงินแล้วก็ ทำงานมากกว่านะคะสำหรับชาวธาตุดิน คลิปนี้หมอเจก็ฝากไว้เท่านี้นะคะ ยังไงถ้าชอบหรือว่าอยากติดตามเนี่ยสามารถกดไลค์กด subscribe ไว้ได้นะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบคุณมากค่ะ